หมูป่าฆ่าเสือ ครั้งหนึ่งในป่าหิมพานต์ มีช่างไม้ผู้หนึ่ง ตั้งร้านประกอบหัตถกรรมเลี้ยงชีวิตอยู่ใกล้ประตูเมืองพาราณสี เมื่อหมดไม้ใช้ประกอบเครื่องเรือนจึงเข้าป่าเพื่อหาไม้แก่นมาเก็บไว้ คราวนั้นช่างไม้ได้พบลูกหมูป่าอ่อนตัวหนึ่ง ตกอยู่ในหลุมขึ้นไม่ได้ จึงจับเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านของตน บำรุงด้วยรำข้าว หนามข้าวอย่างอิ่มหนำสำราญลูกหมูป่านั้นได้เจริญเติบโตโดยลำดับ มีกำลังวังชามาก เมื่อโตขึ้น ช่างไม้ฝึกให้ช่วยทำงานบางอย่าง เช่น หัดให้ใช้ปากคาบสิ่วขวานบ้าง ใช้จมูกและเขี้ยว ผลักท่อนไม้ใหญ่บ้าง บางครั้ง เอาเชือกคล้องคอ แล้วผูกติดท่อนไม้ให้ชักลากบ้าง นับว่าได้ช่วยแบ่งเบางานของช่างไม้ได้พอสมควร ช่างไม้จึงมีความรักในตัวหมูนั้นเสมือนลูกของตัวเอง คราวหนึ่งช่างไม้คิดว่าขืนปล่อยให้หมูอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไป คงมีใครนึกอยากกินเนื้อหมู และทำอันตรายมันสักวันหนึ่ง ถ้าเลี้ยงไว้จนแก่มากแล้วปล่อยเข้าป่าหากินไม่ได้ เพราะไม่ชำนาญป่า กำลังวังชาก็น้อย หลีกอันตรายไม่พ้น ทางที่ดีควรเอาไปปล่อยป่าเสียตั้งแต่วันนี้ เมื่อคิดแล้วจึงนำไปปล่อยให้ไปหากินตามวิสัยของหมูป่าตัชกะสุกรเมื่อถูกปล่อยให้อยู่ผู้เดียว ก็เกิดความว้าเหว่คิดว่าการอยู่โดดเดี่ยวไม่ปลอดภัย เราต้องค้นหาฝูงหมูป่าให้พบจงได้ จึงตระเวนไปเสาะหาฝูงญาติในป่าเป็นเวลาหลายวัน เมื่อได้พบหมูฝูงใหญ่ก็ดีใจ จึงเข้าไปขอสมัครเป็นญาติด้วย และได้กล่าวกับหมูทั้งหลายว่า สหาย ข้าพเจ้าค้นหาพวกท่านตามป่าเขาเป็นเวลานาน ก็ได้มาพบเจอกันจนได้ สถานที่แห่งนี้ช่างรื่นรมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ข้าพเจ้าขอสมัครอยู่กับพวกท่านด้วยจะได้หมดความระแวง ไม่ว้าเหว่ไม่มีภัย โปรดรับข้าพเจ้าไว้ด้วยเถิด พวกหมูป่าฟังแล้ว เห็นหมูป่านั้นอ้วนพี มีผิวพรรณผ่องใส และยังหนุ่มแน่นก็สงสาร จึงกล่าวด้วยความหวังดีว่า สหายเอ๋ย จงไปหาที่ซ่อนตัวซึ่งปลอดภัยกว่าที่อื่นเถิด ที่นี่มีศัตรูร้ายคอยเบียดเบียนอยู่เป็นนิจ มันแอบมาเลือกจับหมูตัวอ้วนๆไปเป็นอาหารทุกวัน ร่างกายอ้วนอย่างท่านในไม่ช้าดอก ศัตรูของพวกท่านเป็นใคร ช่างอาจหาญกล้ามาทำลายพวกญาติของพวกเรา ซึ่งอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนถึงเพียงนี้ บอกข้าพเจ้าหน่อยได้ไหม ก็เจ้าเสือโคร่งลายพาดกรตัวมหึมานะสิ มีกำลังดังช้างสาร เขี้ยวเล็บยาวน่ากลัว มันมาจับพวกเราไปกินวันละตัวทุกวัน มันคงมากันหลายตัวละสิ ตัชกะสุกรนั้นถามด้วยความสงสัย อะไรได้ท่านเอ๋ย พวกหมูรีบตอบ มันมาแค่ตัวเดียว มันก็จับพวกเราได้ทั้งฝูงอยู่แล้ว ถ้ามาหลายๆตัวก็คงหมดฝูงไปนานแล้ว ถ้ามันมาแค่ตัวเดียว ทำไมพวกเราจึงไม่สู้มัน เขี้ยวของพวกท่านก็มี กำลังวังชาก็มีมากเรามาร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนรุมจับเสือตัวเดียวไม่ได้เชียวหรือพวกเราจะไม่ใช้เขี้ยวและกำลังให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองกันบ้างเลยหรือพวกหมูป่าได้ฟังดังนั้นก็คิดได้จึงพร้อมใจกันกล่าวว่าท่านตัจจกสุกรผู้เจริญวาจาของท่านช่างจับใจยิ่งนักต่อไปนี้ถ้าพวกเราตัวใดตัวหนึ่งหนีจากสนามรบเราจะรุมฆ่าเสียทุกตัวถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะพร้อมใจกันฆ่าเสือบ้างละตัจจกะสุกรเกลี้ยกล่อมพวกหมูให้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อได้รับการเห็นชอบทั่วกันแล้วจึงถามว่าเสือโคร่งมันมาเวลาใดมันมาเวลาเช้าวันนี้พวกเราถูกจับไปตัวหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มันคงมาเช้าตรู่อีกตัจจกสุกรเป็นสัตว์ฉลาดรู้ชัยภูมิในการสู้รบตรวจภูมิประเทศแล้วเห็นว่าไม่เหมาะที่จะตั้งค่ายสู้รบกับเสือโคร่งจึงไปตรวจภูมิประเทศในที่ไม่ไกลกันนักเห็นเป็นที่เหมาะแล้วจึงสั่งให้หมูทั้งหลายกินให้อิ่มแต่ยามดึกพอรุ่งอรุณใกล้สว่างจึงให้ตั้งชัยภูมิปทุมพยุหะวางลูกหมูที่กำลังดื่มนมไว้ตรงกลางให้แม่หมูลูกอ่อนล้อมไว้ชั้นหนึ่งคัดหมูตัวเมียรุ่นรุ่นวางกำลังหมูวัยรุ่นเขี้ยวยังไม่ยาวไว้แทรกระหว่างกลางเป็นระยะให้หมูเขี้ยวยาวซึ่งพร้อมที่จะลบล้อมไว้อีกชั้นหนึ่งตั้งกองกำลังโจมตีเป็นพวก10ตัวบ้าง20ตัวบ้างไว้หลายแห่งให้ขุดหลุมไว้หลุมหนึ่งสำหรับตนและขุดหลุมพรางให้ลึกไว้ดักเสืออีกหลุมหนึ่งทำให้เป็นแอ่งเหมือนขอบกระด้งในระหว่างหลุมทั้งสองพูนเป็นขอบดินไว้เพื่อตนตัจจกสุกรเดินควบคุมหมูทั้งหลายให้จัดทำค่ายและรักษาหน้าที่โดยเคร่งครัดพอรุ่งสางเสือโคร่งตัวนั้นในว่าเป็นเสือที่ฤาษีเลี้ยงไว้ล่าสัตว์ให้ตัวเองกินออกจากกระท่อมของฤาษีมุ่งตรงไปยังที่อยู่ของพวกหมูยืนอยู่บนชะง่อนหินมองดูเหยื่อตัวอ้วนอยู่พวกหมูเมื่อเห็นดังนั้นจึงเข้าไปบอกตัจจกะว่าศัตรูของเรามาแล้วตัจจกะจึงออกคำสั่งพวกหมูว่าพวกท่านอย่าทำตัวตกใจกลัวไปมันแสดงอาการอย่างไรให้ทำอาการล้อเลียนมันทุกอย่างเสือโคร่งย่อตัวลงหน่อยหนึ่งแสดงอาการยืดหลังแล้วหันซ้ายขวาถ่ายปัสสาวะลงพวกหมูทั้งหลายก็ทำท่าล้อเลียนทุกอย่างเสือโคร่งเห็นหมูแสดงอาการเช่นนั้นก็คำรามขึ้นพวกหมูก็คำรามขึ้นพร้อมกันบ้างเสือโคร่งเห็นดังนั้นจึงคิดแปลกใจว่าเมื่อก่อนหมูพวกนี้เห็นเรามิพักรอช้าวิ่งหนีเอาตัวรอดวันนี้ทำท่าล้อเลียนเราและตั้งกันเป็นพวกพวกคงมีหมูดีมาบงการแล้วเป็นแน่พอเสือโคร่งจะเข้าไปก็เกรงจะมีอันตรายจึงกลับไปบอกฤาษีฤาษีโกงแกล้งพูดถากถางเสือโคร่งขึ้นว่าพ่อเสือโคร่งผู้เก่งกล้ากว่ามฤคชาติทั้งมวลวันนี้เจ้าถือศีลไม่ฆ่าสัตว์หรือให้อภัยแก่สัตว์ไม่ยอมฆ่า หรือเขี้ยวเล็บหักกุดสิ้นแล้วจึงไม่ได้อะไรเป็นเหยื่อมาเลยมีหนำซ้ำยังแสดงอาการหวาดกลัวหมูเสียอีกมิได้ท่านฤาษีเขี้ยวเล็บและกำลังของข้าพเจ้ายังมีพร้อมแต่ข้าพเจ้าสังเกตเห็นอาการผิดปกติในฝูงหมูมันไม่เหมือนแต่ก่อนจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนคล้ายจะลุมเล่นงานข้าพเจ้าจึงมิกล้าผีผามเข้าไปชฎิลโกงฟังดังนั้นแล้วจึงกล่าวเพื่อปลุกใจว่า ผู้เอาชนะหมู่อสูรได้ก็มีแต่พระอินทร์องค์เดียวผู้เอาชนะนกได้ก็มีแต่เหยี่ยวแต่ผู้ที่เอาชนะสัตว์ป่าได้นั่นก็คือเสือโคร่งทำไมเจ้าจึงกลัวหมูซึ่งเป็นอาหารโดยตรงของเจ้าเล่าไม่ว่าพระอินทร์หรือเหยี่ยวหรือเสือโคร่ง ตัวใดถ้าหมู่ญาติเขาพร้อมเพรียงกันอย่างแน่นแฟ้นแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้ทั้งนั้นแหละเจ้าเสือโคร่งเอ๋ย ชฎิลโคร่งปลุกใจเสือต่อไป เจ้าช่างไม่รู้กำลังของตัวเองเสียบ้างเลย อย่าไปกลัวเลยนะ เมื่อไปถึงก็ส่งเสียงคำรามให้ลั่นป่าวิ่งปรีเข้าใส่กลุ่มหมูมันก็จะตกใจแตกฮือออกจากกัน แล้วเจ้าก็เลือกจับมันได้ตามสบาย ไปเถิดอย่ากลัวลมๆแล้งๆไปหน่อยเลยเสือโคร่งได้ฟังดังนั้นแล้วก็ชักใจกล้าขึ้น ไปเดินกรีดกลายอยู่บนหินดาดอีกครั้งหนึ่ง พวกหมูเห็นดังนั้นจึงบอกให้ตัจจกาสุกรนั้นทราบ ตัจจกาสุกรจึงปลอบใจพวกหมูไม่ให้หวาดกลัว พากันขึ้นไปเดินล่ออยู่บนมูลดินสูงบ้าง เสือเห็นดังนั้นจึงรวบรวมกำลังกระโจนใส่ตัจจกาสุกรทันที ตัจจกะหลบลงใต้ขอบมูลดินเสือโคร่งวิ่งเลยไปจึงตกหลุมพรางทันที หัวชนขอบดินอย่างแรงถึงขั้นสลบ ตัจจกะจึงกระโดดขึ้นจากที่หลุมวิ่งเข้าหวิดขวิดด้วยเขี้ยวอันคม ถูกท้องอย่างแรงไส้เสือโคร่งทะลักออกมาทันที พวกหมูเห็นดังนั้นจึงพากันวิ่งกรูกันเข้ามารุมล้อมกัดกินเนื้อเสือโคร่งตัวละคำสองคำ ครู่เดียวก็เหลือแต่กระดูกต่างก็พูดกันว่าเนื้อเสือนี่อร่อยไม่น้อยเลยแต่ก็ยังไม่มีหมูตัวไหนแสดงความยินดีออกมา ตัจจกาสุกรจึงถามว่าบัดนี้ศัตรูของเราก็สิ้นแล้วเหตุใดพวกท่านจึงไม่แสดงความยินดีฉลองกันให้สมใจกันเล่า พวกหมูตอบว่าท่านตัจจกะเสือโคร่งน่ะตายแล้วแต่คนที่เลี้ยงเสือโคร่งสิมันยังมีชีวิตอยู่ ไม่ช้าคงจะนำอันตรายมาสู่เราอีก พวกข้าพเจ้าจึงยังไม่ดีใจเท่าไหร่นัก ผู้นั้นเป็นใครอยู่ที่ไหน บอกมาเถิดจะได้ช่วยกันกำจัดให้สิ้นซาก เป็นฤาษีอยู่ในอาสมใกล้เขาลูกโน้น พวกหมูชี้ให้ดูอาสมแล้วกล่าวว่า ฤาษีผู้นี้คอยกินเนื้อของพวกเราที่เสือนำไปให้ ถ้าเช่นนั้นพวกเราพากันไปเดี๋ยวนี้เลย จะได้สิ้นศัตรูเสียที แล้วตัจจกาสุกรก็นำหน้าพวกหมูวิ่งตรงไปยังอาสมของฤาษี เมื่อฤาษีโกงเห็นพวกหมูกรูกันเข้ามาก็เดาออกว่าเสือโคร่งตายเสียแล้ว จึงวิ่งหนีขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อเอาตัวรอด ตัจจกะสุกรบงการให้หมูหนุ่มที่มีกำลังมากและมีเขี้ยวคมช่วยกันขุดโคนกัดรากต้นไม้ให้ขาดให้หมดแล้วให้หมูอีกพวกหนึ่งใช้กำลังดันต้นไม้ไม่ช้าต้นมะเดื่อก็โค่นลงฤาษีโกงจึงตกลงมาที่พื้นดินพวกหมูทั้งหลายจึงพากันขวิดขยี้และกัดกินเนื้อจนหมดและต่างแสดงความรื่นเริงบันเทิงใจอย่างเกรียวกราวเป็นอันสิ้นศัตรูทั้งฤาษีและเสือโคร่งจึงพากันยกย่องอภิเษกตัจจกาสุกรให้เป็นเจ้าฝูงอยู่ในป่านั้นด้วยความสามัคคีจนถึงกาลอวสานแห่งชีวิตเทพารักษ์ซึ่งสิงณที่นั้นเห็นเหตุการณ์โดยตลอดจึงกล่าวสรรเสริญของความสามัคคีว่าหมู่ญาติที่ร่วมใจกันด้วยแรงสามัคคีย่อมทำทุกสิ่งได้สำเร็จเปรียบเหมือนต้นไม้เกิดในป่าต่างอาศัยซึ่งกันและกันจึงเป็นป่าอยู่ได้พวกหมูพร้อมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจึงฆ่าเสือโคร่งได้สำเร็จฉะนี้จากชาดกเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าความสามัคคีในหมู่ญาติถ้ากระชับไว้ให้แน่นแฟ้นมั่นคงไม่แตกแยกกันแล้วย่อมสร้างความเป็นปึกแผ่นและสร้างความสุขสำราญแก่วงตระกูลความสามัคคีในหมู่ญาติเป็นของง่ายเพราะเป็นไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วข้อสำคัญอย่าว่าไปทำลายเสียเพราะเหตุการณ์แข่งแย่งกันเพียงเล็กน้อยความสามัคคีสร้างของเล็กให้เป็นของใหญ่สร้างสิ่งที่มีกำลังน้อยให้มีกำลังมากเหมือนเชือกเส้นเดียวจะผูกสัตว์แม้เล็กๆก็ย่อมขาดง่ายแต่ถ้าได้หลายๆเส้นทบกันอาจผูกพญาช้างสารได้ดังตัวอย่างหมูซึ่งเป็นสัตว์เล็กแต่อาศัยกำลังใจที่รวบรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงฆ่าศัตรูทั้งเสือโคร่งและฤาษีลามกนั้นได้ ดังในภาษิตที่ว่าอันความกลมเกลียวเป็นใจเดียวและประเสริฐดังนี้